สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาชมบ้านสวยราคาถูก บ้านสภาพดีมากนะคะ โอนกรรมสิทธิ์เสร็จสามารถเข้าอยู่ได้ทันทีค่ะ แทบจะไม่ต้องรีโนเวทเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านดูแลบ้านดีมากๆค่ะ บ้านมีพื้นที่ 52 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องอาบน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้ 1 คัน รั้วด้านหน้าเป็นสแตนเลสอย่างดีทั้งหมดค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านหน้าและด้านหลังเหลือแบบจุกๆ กว้างขวางมากเลยค่ะ พิกัดบ้านหมู่บ้านอิงธาร ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เดินทางง่ายและสะดวก ใกล้ถนน 224 โชคชัยราชสีมา เข้าไปในโครงการเพียง 300 เมตร และที่สำคัญไม่มีเก็บค่าส่วนกลางของโครงการ สาธารณูปโภคพร้อมนะคะ บ้านหลังนี้เราเปิดขายที่ราคา 1,390,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากสนใจหรือนัดชมบ้าน รบกวนแจ้งล่วงหน้านะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 094-851-9423 095-710-3917 ยินดีบริการค่ะ